สวัสดีครับ ผมมนต์ชัยคมในฝัก คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ปัดใบขาวนะครับ และขัดเงาใบมีด นะครับ ด้วย วิธี ที่ผมได้คิด สูตรขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เคยเรียนรู้ นะครับ และไม่ได้ดูตัวอย่างจาก ใครมาก่อน นะครับ ก็ใช้วิธีการคิด ขึ้นมาเอง นะครับ ด้วยประสบการณ์ ที่ทำ ด้ามมีดฝักมีดตรงนี้มานะครับ เพราะว่าใบมีดนะครับ 99% นะครับที่ออกจากเตา นะครับ โดยผ่านการตีร้อนชุบน้ำ นะครับ ออกจากเตามาสู่มือเรานะครับ 90% ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมีทั้งผิวไฟมีทั้งสนิม นะครับ อันนี้เป็นการตีร้อนชุบน้ำ นะครับ เป็นการตีร้อนชุบน้ำ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ตีร้อนชุบน้ำมัน นะครับ จะแตกต่าง กันไปขนาดไหน แต่คิด ว่า ชุบน้ำมันนะครับ อาจจะไม่ค่อยเป็นสนิมมากแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เรามันเป็นช่วงระยะเวลาที่รอการทำอยู่ นะครับ เพราะว่าเราสั่งมา ชุดหนึ่งนะครับ เยอะนะครับ หลายเล่ม ก็ต้อง เกิดสนิม ตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงขาวๆนี่คือรอยชุบ นะครับ รอยชุบคมที่ช่างเขาทำมานะครับจะเห็นชัดเจน นะครับ แต่เราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับ เพราะว่าถึงอย่างไรแล้วนะครับ เวลาเราทำ นะครับ เวลาเราจับมันขึ้นมาประกอบตามฝักนะครับ เราก็ต้องปัดใบขาวอยู่ดี นะครับวิธีการปัดใบขาวนะครับ วิธีการปัดใบขาว ก็ ผมจะใช้อยู่2อย่างนะครับ เป็นอย่างตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าล้อทรายนะครับล้อทรายขนาด4นิ้ว นะครับ มันก็จะมีหลายเบอร์เหมือนกัน ในตัวนี้คือเบอร์320นะครับที่ใช้อยู่นะครับ แต่มาระยะหลังๆนี่หาซื้อไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ มากนะครับ ผมจะหันไปใช้ เป็นใบกระดาษทรายนะครับ เป็นกระดาษทรายขัดเหล็กนะครับ ซึ่งไล่เบอร์ ตั้งแต่เบอร์320นะครับ320 600เบอร์พันเบอร์1,500นะครับ เป็นตัวช่วยขัด นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นจานสกอตไบรท์นะครับ เป็นจานขัดสกอตไบรท์ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยขัดได้ดีพอสมควรนะครับ เป็น ใยสังเคราะห์นะครับ ก็ไม่ค่อยทำความร้อนให้กับใบมีด มากนักนะครับ เพราะว่า การ ขัดใบมีดปัดใบมีดนะครับ เราต้องระวังถึงเรื่องของความร้อนมากที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาช่างทำนะครับ ช่างจะไม่ใส่ถุงมือ นะเพราะเกรงเรื่องความร้อนนะครับ เราจะคอยสัมผัสอยู่ตลอดว่า มันมีความร้อนไหมเพราะว่า ถ้ามันเกิดความร้อนมากนะครับ มันก็จะทำให้มีดของเราอ่อนนะครับ เพราะว่ามันผ่านการชุบแข็งมาแล้วนะครับ ต้องคอยระวังเรื่องความร้อนให้มากที่สุดนะครับในเรื่องของการปัดใบขาวและขัดเงา นะครับทีนี้ผมจะสาธิตตัวนี้ให้ชมก่อนนะครับ ด้านนี้เราได้ทำไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำด้านนี้ให้ชมนะครับ พอเราขัดได้สัก ระยะสักนิดนึงนะครับเราจะเริ่มเห็น นะครับเราจะเริ่มเห็นรอย เจีย ของช่างนะครับช่างตีมีดที่เขาตีมาจากเตานะครับเห็นรอยชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องขัดรอย เจียตรงนี้นะครับหรือภาษาช่างเรียกว่ารอยขนแมวนะครับ รอยขีดข่วนรอยขนแมวตรงนี้ ออกให้หมด นะครับ เพราะว่าถ้าตอนที่ แบบนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับเราก็คิดว่าใบมีดมันเรียบดี นะครับแต่พอเริ่มขัดลงไปแล้วเราก็จะเริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูเฉพาะ แค่นี้นะครับสำหรับล้อทรายนะครับต่อไปผมจะใช้ กระดาษทรายขัด โดยเริ่มจากกระดาษทรายเบอร์320ก่อนนะครับ เราจะคอยช่วงที่ขัดนะครับเราจะคอยสัมผัสใบมีดอยู่ตลอดนะครับว่ามันมีความร้อนมากไหมนะครับมีความร้อนเกินไปไหมเราก็ ถ้าเริ่มร้อนเราก็ต้องหยุดนะครับพักชะลอไปให้ใบมันเย็นก่อน นะครับแต่เรามีวิธีนะครับอย่าไปกด ตัวใบกระดาษทรายกับใบมีด ให้มันกดทับกันแรง น้ำหนักจนเกินไปนะครับมันจะทำให้ใบมีดร้อนเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราขัดข้างนี้นะครับ อันตรายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เกิดจากการคมของมีด นะครับคมของมีดมากินเนื้อกระดาษทรายนะครับ เราต้องรีบเปลี่ยนทันที นะครับ แต่ถ้าด้านนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะจับไว้ด้านนี้แล้วขัดด้านนี้ เพราะกระดาษทรายมันหมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ แบบนี้มันจะย้อน นะครับทำให้คมมีดนะครับ กินใบกระดาษทรายขาดไป นะครับ ก็ต้องค่อยๆนะครับค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ งานนี้ต้องใจเย็นมาก นะครับ ต่อไปเราจะใช้เบอร์600เลยนะครับ จากเบอร์320มาเป็น600นะครับ ค่อยๆไล่เบอร์ไป อันนี้เบอร์600นะครับเบอร์600ได้พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ใบ จานสกอตไบรท์นะครับ ช่วย นิดนึงนะครับ เพราะว่าจานสกอตไบรท์นี่ก็มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็น อุปกรณ์ที่ไม่ค่อยทำให้ใบมีดร้อนมาก นะครับ เพราะว่าทำมาจาก พวกใยสังเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นค่อนข้างจะเป็นละเอียดพอสมควร ไม่มีความร้อนนะครับแค่อุ่นๆนะครับไม่มีความร้อนเราต้องระวังเรื่องความร้อนให้มากที่สุด ไม่ร้อนนะครับถ้าเราร้อนแล้วเราไม่สามารถที่จะเอามือกดสัมผัสอย่างนี้ได้นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นเบอร์ พันเลยนะครับ ใช้เบอร์พันเลย จริงๆแล้วเราต้องเก็บรายละเอียดแต่ละเบอร์นะครับให้นานกว่านี้สักนิดนึงนะครับแต่ทีนี้มันเป็นการสาธิตนะครับ ก็อาจจะรวบรัดตัดตอนหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวช่างจะมาเก็บเอาตอนหลังนะครับขอให้ ท่านที่ผู้สนใจได้ชม ว่าขั้นตอนต่างๆทำอย่างไรแค่นั้นนะครับ อันนี้เบอร์ 1000 นะครับ ผ่านต่อจากเบอร์พันนะครับต่อจากเบอร์ 1,000 แล้วนะครับเราก็ไปที่ เบอร์ 1,500 นะครับเป็นเบอร์สุดท้ายในการปัดใบขาวนะครับเป็นเบอร์สุดท้ายนะครับ หลังจากเบอร์พันแล้วนะครับคือเป็นเบอร์สุดท้ายเบอร์ 1,500นะครับเป็นเบอร์สุดท้าย นะครับหลังจากที่มันขาวได้ที่แล้วนะครับขนมงขนแมวอะไรไม่มีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ ใบขัดขนแกะนะครับซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้นะครับจานขัดขนแกะลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ใช้ไขปลาวาฬนะครับสีฟ้านะครับไขปลาวาฬสีฟ้าตัวนี้เป็นตัวช่วยปัดเงา นะครับ เพื่อความไม่ประมาทนะครับเราจะใช้เหล็กตัวซีจับ ที่ กันไว้นะครับ แล้วเราจะได้ประคอง ลูกหมูได้ทั้งสองมือให้มัน มีความมั่นคง นะครับให้จับให้แน่นนะครับ มาจับด้านนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะขัด ช่วงปลายมีดนะครับ ถ้าเราเห็นว่า เราพอใจแล้วนะครับว่าเงาแล้วนะครับแล้วก็ มาตามเก็บด้วย ใบขัดขนแกะที่ยังไม่ได้ผ่านการ ถูไขปลาวาฬนะครับใบที่สะอาดนะครับเอามา ขัดปัดเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าใบเก่านี้มันจะเป็นรอยขัดถูนะครับอาจจะ มีความสกปรกอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับแต่ละขั้นตอน นะครับการใช้กระดาษทรายขัด แต่ละเบอร์ นะครับในแต่ละรอบนะครับต้องใช้เวลา ให้นานกว่านี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เบอร์ 320 มานะครับก็ต้องพยายามขัดรอย ขนแมวนะครับหรือรอย กระดาษทรายที่ช่างเขาทำมานะครับให้หมดนะครับค่อยๆไล่เบอร์ไปนะครับอันนี้ผมใช้เวลาระยะสั้นๆนะครับที่ สาธิตให้กับผู้ที่สนใจได้ชมกันเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง นะครับขั้นตอนต่างๆก็มีอยู่เท่านี้นะครับไม่ยาก นะครับแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ข้อควรระวังก็คือ เรื่องเกี่ยวกับความร้อนของบนใบมีดนะครับพยายามอย่าให้มันร้อน นะครับก็แค่อุ่นๆมือถ้ามันร้อนเห็นว่ามันร้อนเราก็ต้องสมควรที่จะต้องพักก่อน นะครับให้มันเย็น <coughs> เพราะว่าถ้าความร้อนนี่มันทำให้ใบมีด คมมีดของเรามันอ่อนไปนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากนะครับ ทางช่อง YouTube มนชัยคมในฝัก และทาง Facebook มนชัยพรพนมวันช่วยเพน นะครับฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมีคลิป มานำเสนอให้กับผู้ที่มีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับงานด้ามฝักมีดด้ามขวานฝักขวานนะครับแล้วก็ เคล็ดลับ ต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานประเภทนี้นะครับเป็นอาชีพที่หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับว่าช่างทำฝักมีดด้ามมีดมีที่ไหนมีอยู่ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอฝาก ด้วยนะครับขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ